ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาอัพค่าพลัง Dumfries กันดีกว่านะครับผม Dumfries ของเนเธอร์แลนด์นะบอกเลยว่า stamina โคตรโหดนะครับผม stamina โคตรโหดนะฮะใส่ไป อุ้ยเดี๋ยวนะ ปึ๊บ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  มันเยอะจริงๆนะครับผม มันเยอะจริงๆนะโอเค พอ โอเคงี้ได้โอเคนะครับผมตัว up level ก็หมดนะฮะ โอเคมา Dumfries นะฮะมา ตามสูตรเนี่ย ขึ้นแค่95นะไม่ถึง96นะรวม boost นะครับผมมา จบสกอร์4เอ้ยไม่ดิส่งบอล4ส่งบอลใส่ไป4มันก็ประมาณนี้แหละ ครองบอล4ขึ้นส้มนะก็ยังดีที่มันไม่ใช่แดงนะครับผม เด็ก5นะครับผม เด็กคือ speed ต้น เด็ก5โอเค ได้ speed ต้น80ถือว่าออกตัวช้าอยู่นะ lower 12นี่แหละทีเด็ด นะ lower 12ไปแล้ว93ว่ะ speed 93 stamina 99เชี่ย99เลยเหรอ เดี๋ยวนะ ว่า99โอ้โห คือไม่โดดเด่นใช่ไหม ความเร็ว ได้ stamina คือวิ่งไม่น่าหมดว่ะ99จริงๆวิ่ง90นาทีไม่น่าหมด บทแบบหมดเกลี้ยงอะไม่น่าหมดแต่อาจจะแดงอยู่แต่ไม่น่าหมดเกลี้ยงนะ โอ้โห99เลยนะ หรือเชื่อว่ะ aerial 4อะ เชี่ย โหค่าพลังไม่โอเคเลยอะทุกอย่างคือมันได้หมดเลยว่ะนะแล้วก็เกมรับด้วยนะ มีเกมรับใส่ไป8ว่ะ แสดงว่าก็ต้องเน้นก็มันเป็นแบ็กกันนะมันก็ต้องมีเกมรับโอเคมี engagement มี aggression ที่ดุดันนะครับผม โดยรวมแล้วเนี่ย ครองบอล พอได้จ่ายบอลพอได้ ลูกโหม่งโอเคนะลูกโหม่งดีเกมรับได้นะฮะความเร็วจัดนะ speed ต้นพลังการยิงแข็งแกร่งคือทุกอย่างเยี่ยมมากโดยเฉพาะ stamina คือโหดมาก99เลยนะครับผมคือ stamina มันดีก็คือถ้ามันไม่เหนื่อยเนี่ย ค่าพลัง stat อย่างอื่นทุกอย่างมันก็จะคงแบบมาตรฐาน นะมันจะไม่ลดนะครับผมถ้าแบบ stamina หมดเนี่ยการจ่ายบอลการยิงมันก็จะลดลงตามไปด้วยนะ แล้วถ้า stamina มันเหลือๆเนี่ย ก็คือมึงฟิตตลอดทั้งเกมอ่ะคือมันดีมากเลยนะ99 stamina ได้93นะครับผมโอเค ส่งบอล4ครองบอล4 dex 5 lower 12 aerial 4แล้วก็ defense 8นะครับผมอึ้งเลยนะ stamina 99 อย่างเจมนะฮะโอเค ไป confirm นะสำหรับ Dumfries เจมว่ะ ดีอ่ะ 95 ตามคาดได้ประมาณนี้ แล้วเล่นปีกได้นะ เล่นปีกได้นะครับผม Dumfries ยืนกลางจำเป็นนะได้นะยืนกลางรับจำเป็น เป็นแบ็กจำบุกนะครับผม skill อ่ะมี skill โมง นะฮะ มี skill มีบล็อกอ่ะมี skill เกมรับนะก็มีสไลด์มีกัปตัน เล่นในเกมที่กดดันอยากได้เปิดบอลเปิดบอลไม่ได้ดิ นะเปิดบอลไม่น่า work เพราะว่าจ่ายบอลมันก็ไม่ได้ดี ถ้าเพิ่ม skill ก็เน้นพวก skill จ่ายอ่ะนะครับผม skill จ่ายนะฮะ สักอันดิ <laughs> สักอันได้เผื่อฟลุกได้เปิดบอลริมเส้น cut behind turn เหรอ มาทำไมนะครับผม นะฮะ ไล่บอลเนี่ยได้อยู่ นะไล่บอลเนี่ยได้อยู่ Dumfries ตอกส้นเนี่ย ก็พอได้ใช้บ้าง เอามาอีกแล้วบ้าไปแล้วนะครับผม บ้าไปแล้ว ยิงไกลเหรอ ยิงลูกสายเหรอ เอ้ามันมาติดกันเลยว่ะ นะ เอาจริงดูผ่านๆมาเนี่ยมีแต่ skill เกมรุกเลยนะ มีแต่ skill เกมรุกเลยนะเนี่ยยิงอีกแล้ว พอก่อน นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัพค่าพลังนะครับผม Dumfries บอกเลยว่าโหดโหดนะครับผม overall ไม่เยอะแต่ stat แม่งโหดจริงเรื่องความเร็วเรื่อง speed นะเรื่อง stamina นะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.